นี่สัมมาทิฏฐิเนี่ยก็แปลว่าความคิดเห็นที่ดีงามถูกต้อง ข้อหนึ่งเนี่ยการเสียสละการบริจาคต่างๆเนี่ยมันมีผล อย่างเราไปปล่อยปลาวันเนี้ยปลายังไม่ลงน้ำแต่เราก็รู้สึกสบายใจแล้ว หรือเรามาถวายอาหารพระเนี่ยทำให้พระท่านได้สืบอายุพระพุทธศาสนาเนี่ยนี่เป็นผลที่เห็นด้วยตาทันทีทันใด แต่ผลติดตัวข้ามชาติก็มีอีก เป็นทานบารมีติดตัวไป อันในขณะเดียวกันถ้าเราบริจาคสิ่งที่ไม่ดีล่ะ มันก็มีผล ข้อต่อไปการประชาสัมพันธ์ปฏิสันถานต้อนรับเนี่ยมีผล ถ้ามาที่นี่ไม่มีใครต้อนรับเราเลย คุณจะมาอีกไหมไม่มานะ การต้อนรับโอภาปาศัยปฏิสันถานเนี่ยประชาสัมพันธ์เนี่ยจำเป็นในทุกกรณี ข้อต่อไปการเคารพบูชานี่มีผล เพราะการที่เราจะเคารพบูชาอะไรเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยจิตใจอ่อนโยน คนที่ใจอ่อนโยนเลื่อมใสเนี่ยก็จะรับฟังอะไรได้ ประพฤติตามได้ง่าย ถ้าสิ่งที่ไม่ดีที่ไม่สมควรเนี่ยมีผลจริงๆ คือผลให้โง่ ให้โง่ให้งมงาย ข้อต่อไป เชื่อหรือเห็นด้วยกับเรื่องทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว บางคนเนี่ยไม่ยอมเชื่อนะบอกว่าทำดีมาแทบตายเลยทำไมเกิดอุบัติเหตุเขาไม่นึกถึงว่าการทำดีทำชั่วเนี่ยนะพอทำเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นผลของกรรม มันเข้าคิวกันเป็นแถวเลย แล้วจะให้มันให้ผลอะไรทันทีเล่าเลยไม่เชื่อ ก็เป็นมิจฉาทิฏฐิ ข้อต่อไป เชื่อว่าชาติเนี่ยมีหมายความว่าตัวเราที่เกิดอยู่เนี่ยในขณะเนี่ยมีอยู่จริง นี่ก็เป็นสัมมาทิฏฐิเอาเชื่อว่าชาติหน้ามีคือตายแล้วต้องเกิด ถ้าเชื่ออย่างนี้ก็เป็นสัมมาทิฏฐิ ข้อต่อไป เห็นด้วยว่าแม่มีคุณ เห็นด้วยว่าพ่อมีคุณ แค่เขาปั๊มเรามาเป็นลูกคนเท่านั้นแหละ ฟังคำสอนรู้เรื่อง แล้วก็มีโอกาสพบพระศาสนา แล้วก็มีโอกาสทำความดีที่เป็นบุญกุศลยิ่งยิ่งขึ้นไปการเห็นด้วยที่ว่าพ่อมีคุณแม่มีคุณนี่ก็เป็นสัมมาทิฏฐิ ข้อต่อไปการเห็นด้วยว่าสัตว์ที่ตายไปแล้วเนี่ยนะเกิดตัวโตเต็มที่เนี่ยมีอยู่จริง คือเกิดแล้วเป็นตัวเป็นตนขึ้นมาเลย อย่างที่เราเรียกว่าพวกผีอย่างเงี้ยนะเขาเรียกโอปปาติกะ คือเกิดเป็นตัวผุดโตเต็มที่เลยเนี่ย ถ้าเราเชื่ออันนี้เราก็ต้องเชื่อนรกเชื่อสวรรค์ไปด้วยในตัว เพราะว่าสัตว์นรกเนี่ยเกิดอย่างนี้เลย คือเราตายอายุเท่าไหร่มันก็จะไปเกิดในนรกอายุเท่านั้นแหละไปเกิดในสวรรค์เป็นเทวดาก็จะอายุเท่าที่เราตายเนี่ยนะ แล้วมันค่อยๆอ่อนลงอ่อนลง สมมุติว่าป้าตายอายุหกสิบกว่า พอไปเกิดในสวรรค์เนี่ยก็จะไปเป็นเทวดาอายุหกสิบกว่าก่อน แล้วค่อยๆอ่อนลงอ่อนลงจนเหลืออายุถ้าเป็นผู้หญิงก็อายุสิบแปด ผู้ชายก็อายุยี่สิบ แต่ถ้าเป็นสัตว์นรกมันจะแก่อยู่เท่านั้นแหละ หรือเป็นพรหมก็เหมือนกันอะไรเงี้ย ยังมีที่เกิดในสิ่งสกปรกเท่าใครอีก ยังมีที่เกิดแล้วโตเต็มที่อย่างที่ป้าบอกเนี่ยเพราะงั้นใครที่ว่าผีมีในโลกไอ้คนนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ประการสุดท้ายเนี่ยคือการเชื่อว่าสมณะชีพราหมณ์ผู้บำเพ็ญเพียรเนี่ยที่รู้แจ้งโลกนี้โลกหน้าเนี่ยมีอยู่จริง บางคนบอกพระพุทธเจ้าไม่มีคือจะเป็นมิจฉาทิฏฐิไปเลย แต่ถ้าเชื่อว่ามีผู้ที่เขาสามารถบำเพ็ญเพียรทางจิตแล้วรู้แจ้งโลกจริงเนี่ยมีอันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิเพราะงั้นคุณสมบัติทั้งหมดทั้งสิบประการเนี่ยเอามาวัดตัวเราว่าเรามีไหมเมื่อเรามีตามนี้แล้วนี่ก็ควรเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์